จิตที่รับอารมณ์แน่นอนและไม่แน่นอน นะ ปริจเฉทที่สาม ปสามนี่ใครผ่านปสามมา ให้รู้นะว่าท่านทั้งหลายจบปสามกันแล้วนะ ปริจเฉทที่สามหน้าสี่สิบสี่ นะคะ ปัญจวิสาปริตัมหิที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะคะ
ครับครับ
จิตยี่สิบห้าดวงคือนี่เลยนะ อ่า จิตที่ เอ่อ รู้อารมณ์ได้นิดนึงเนี่ยปริตัมหะน้อยๆนะ
ครับครับ
เล็กน้อย จิตที่รับอารมณ์ได้หกอารมณ์นี่ว่าโดยรวมใช่ไหมคะ
ครับครับ
อ่า รับอารมณ์หกที่เป็นกามธรรมอย่างเดียว จำได้ไหม กามธรรม กามธรรม
กามธรรม
เนี่ยค่ะ กามธรรม ธรรมที่เป็นกามจิต ธรรมที่เป็นเจตสิกที่ประกอบกามจิต รูปเนี่ยเป็นกามจิตหรือเปล่าคะ
กามจิต รูปเป็นรูป
รูปเป็นรูป
รูปเป็นกามจิตไหมคะ
รูปเป็นรูปรูป
เมื่อกี้ใครบอกใช่
รูปสิบแปด
รูปไม่ใช่กามจิตนะ
กามธรรม
เออ รูปเป็นกามธรรม
กามธรรม
รูปเป็นกามอารมณ์ได้ไหมคะ
ได้
ได้
ได้ กามารมณ์
เป็นกามธรรม เป็นกามอารมณ์ได้ทั้งหมด ที่บอกว่าเป็นกามธรรม กามอารมณ์เนี่ย เพราะว่าเขาเป็นอารมณ์หก ที่บอกเป็นอารมณ์หกคือ อารมณ์มีหก มีอะไรมั่งก่อน อืม
รูปา
รูปา
จะไม่ไปไหนกันนะ เราก็จะอยู่กันแถวนี้
เอกเร็วเอกเร็วรูปา
เออ อารมณ์หกมีอะไรบ้างนะคะ
เอาเริ่มเลยเริ่มเลยรูปา
รูปา
รูปา
รูปารูปาสัทธาคันธาร
สัทธา
ทา
สา
คันธ
คันธ
โผฏฐาธรรมา
า
า
รสา
รมณ์ครับ
โอ
โพธ
โผฏฐัพพา
ธรรม
อารมณ์
ธรรมารมณ์ธรรมารมณ์องค์ธรรมคืออะไร
ธรรมารมณ์
จิตแปดสิบเก้า
แปดเก้า
เจตสิกห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
ครับ
อะไรอีกคะ
อะไรนะอะไรนะ
อสัมภรูปห้า
อะไรนะอะไรภาษารูปห้า
ภาษาทรูปห้า
สุขุมรูปหก
สุขุมรูปหก
สุขุมรูปสิบหก
นิพพานบัญญัติ
นิพพานบัญญัติ
ค่ะ
นิพพาน
บัญญัติครับ
บัญญัติ อันนี้เป็นนามธรรม นะ ห้ากับสิบหกเป็นรูปธรรม นิพพานเป็นนาม บัญญัติไม่ใช่รูปไม่ใช่นาม
มันอยากมีเท่าไหร่
ฮะ
สอง
เออ
อัฏฐบัญญัติกับสัทธบัญญัติ
ใช่ใช่พระบัญญัติ
อืม
ไม่สอน
ธรรมารมณ์นะ อารมณ์ที่ปรากฏทางใจนะ มีทั้งนามมีทั้งรูป
มันมีราย มันมีรายละเอียดมากกว่านั้น
นะ เห็นไหม แล้วก็มีบัญญัติด้วย เห็นไหมคะ แล้วบัญญัติเนี่ยนะ แยกออกมา เฉพาะบัญญัตินี่เขาจะนี่นิดนึง บัญญัติที่เป็นอารมณ์ของ ฌานก็มีนะ
อ่าบัญญัตินะ
บัญญัติที่เป็นเสียงได้ไหม อัฏฐบัญญัติได้ไหมคะ
ได้
ได้
อัฏฐบัญญัติ
สัทธะบัญญัติ
สัทธะ บัญญัติ
กสิ
ปฏิภา
ปฏิภาคนิมิตบัญญัติ
คะนิมิตบัญญัติ
กสินุคา
กสิ
นุคาติมากาสะ
นุคา ติมากาสะ
สะ บัญญัติ
บัญญัติ กสินุกนะ นอนนอนเนนนะคะ
กสิณ
นุก ควาย
แก้ไขพึงมโน
นุก คา
ลงห้า อาจารย์นับแบบนี้มีห้า
ตินุกคา ติมากาสะบัญญัติ นัตถิ
นัตถิภาวะบัญญัติ แล้วก็นับ
นัตถิภาวะ
ถ้านับสามเป็นของฌานด้วย ก็เข้าไปในที่สอง
บัญญัติ โอ้ บัญญัติเยอะนะเนี่ย
ห้า
อัฏฐบัญญัติก็ใช่
สี่
อัฏฐแปลว่าเนื้อความเรื่องราวไง รูปร่างไง
ครับใช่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 รูปร่าง
ใช่ไหม สัทธะเสียง
เออเสียงด้วย
เสียงเป็นบัญญัติก็ได้นะ
ครับนิมิต
ปฏิ ปฏิภาคะ ขออภัยอ่ะ ปฏิภาคะ ปฏิภาคะนิมิต ปฏิภาคะ นิมิต บัญญัติ ปฏิภาคะ
กสิณ
ปฏิภาค
ครับปฏิภาค
ตอนสมัยที่เรียนตอนนั้นเขาเขาเขายังไม่ได้พูดถึงสามอันล่างใช่ไหมคะ
อ่า ใช่
แล้วกสิณ
กสินุคาติมากาสะบัญญัตินัตถิ
นัตถิ
ภาวะบัญญัติ ปฏิภาคะนิมิตเนี่ยเป็นอารมณ์ของ ของรูป สิบห้า
อ่าอ๋อนึกว่าอ๋อนึกว่าอาวิกิเน
สิบห้า รูปาวจรจิต สิบห้า
ครับ
มีอารมณ์ชื่อเดียวกัน ชื่อนี้
ปฏิภาคะ
ปฏิภาคนิมิตบัญญัติ ธรรมารมณ์ เกิดทางใจ
ครับครับครับ
นะ ชื่อเขาก็ที่เราท่องกันอ่ะ
ครับ
อ่า ปฏิภาคนิมิตบัญญัติธรรมารมณ์
อ๋อครับ
กสินุคาติมากาสะบัญญัติเป็นอารมณ์ของตัวนี้
นามรูป
อาวินกิเนเหรอครับ อ๋อ ตัวเดียว
กากุวิกิ
อ่า
อ๋อกากุอ๋ออากุ
กากุกาวิกากิ
ครับ
กากุวิกิ
กาตุวิ
นะ อากาสานัญจายตนะ
ครับ
<coughs> ฌานจิตสามใช่ไหม
ครับผม
อ่า จิตสามดวงเนี้ยเขารับอารมณ์เป็นบัญญัตินะ
ครับ
อารมณ์ของเขาชื่อว่า กสินุคาติมากาสะ
นุคาติสินุ
นุ
บัญญัติ
กสินุคะอ๋อ
นุคานุคา
นุคาเนี่ยนะ
เอานุคาเหรอฮะ
สินุคานุคา
กสินุ
นุคานี่สระอาอย่างนี้ค่ะอ่าสระอาอย่าง
คา อ๋อนุคาอ๋อ
คา
นี้ค่ะ นิดนึง
ติ
กสินุคาติมากาสะบัญญัติ
กสินุ
ก็ก็เป็น
อ่ะ
ปัญจมฌานใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นปัญจมฌานเป็นฌานที่ห้าทั้งนั้นเลย
ปัญจมฌาน ที่ห้าอ่า
อันเนี้ยก็ฌานที่ห้า
ครับ
ใช่ไหมคะ อ่า สงเคราะห์เป็นฌานที่ห้า แต่ว่าจริงๆแล้วก็ ก็คือถ้าเราบอกสมาบัติแปดเก้าใช่ไหม อ่า มหคตะกุเก้า มหคตะกิเก้าใช่ไหมคะ
เก้า อ่า
อันนี้เขาเรียกสมาบัติเก้า
เก้า
เห็นไหม สมาบัติเก้า ถ้าเป็นวิบากก็เป็นจิตประจำตัวประจำภพของพรหมท่านนั้นใช่ไหม ในภูมินั้นภูมินั้นใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าพูดถึงวิบากปั๊บ
ทุกอย่าง
รูปวิบากเนี่ยไม่ได้อยู่ในเมืองมนุษย์นะ แม้บุคคลนั้นได้ฌานนะ
ใช่ครับ
อย่างคุณมนูได้ฌานอย่างเงี้ย
แต่ก็ยังเป็นมนุษย์
นะ หัวหน้าเราเป็นปุถุชน แต่หัวหน้าเราได้ฌานอย่างเงี้ยนะ
ครับใช่
<laughs> เออ แต่หัวหน้าก็ยังมีจิตประจำตัวประจำภพดวงใดดวงหนึ่งนะ เป็นมวิสามสี่นะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เออ หัวหน้าอย่าเพิ่งไปเอาตรงนี้นะ หัวหน้ายังไม่มีสิทธิ์นะ
ลูก
<laughs> หัวหน้ายังเป็นมนุษย์อยู่เลย
ต้องหักคอก่อน
ต้องต้องหักคอก่อน โอ้โห ไม่โหดเท่าไหร่
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ต้องต้องไปปฏิสนธิก่อน
ใช่ใช่
<laughs> เออ นะ ต้องปฏิสนธิจุติปฏิสนธิก่อน อยู่ในรูปภูมิ สิบห้าภูมิ ภูมิใดภูมิหนึ่งก่อน
อ๋อ
นะ
ครับ
หัวหน้าก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นปริสัชชาพรหมละ อย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
ครับ
เออ
ไม่ใช่อาจารย์ไก่แก้วนะครับ
อืม <laughs> นะ
<laughs>
เออ ให้เรารู้ว่า ใน <laughs> ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ตายปุ๊บเกิดทันที แต่ไปด้วยเหตุปัจจัย
เป็นกรรม
ถ้าเรา มองตรงนี้นะเออไปด้วยเหตุปัจจัย
เป็นกรรมพาไป
ทีนี้การที่จะไปเนี่ย หมายถึงว่ามนุษย์นะ ว่าโดยสัตว์เนาะ สัตว์บุคคลไปเกิดในภูมินั้นภูมินั้น อย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วถามว่ามีสัตว์บุคคลไหม ไม่มี มีจริงๆหรือเปล่าคะสัตว์บุคคล มีไหมคะ
ไม่มี
ทำไมถึงได้เงียบ
นะ
คุยกัน
<laughs> มีไหมอ่ะ สัตว์บุคคลมีไหมคะ
อืม
จริงๆมีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี ที่ไม่มีมีอะไรเป็นหลักฐานคะ อูชั้นสอง
ใช่ ใช่
มวีแปดใช่ไหม
ใช่
มหคตาวิเก้าเนี่ยเป็นแต่จิตเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่แบบว่า เหมือนกับไปเกิดในภูมินั้นภูมินั้นอันนั้นใช้สำนวนใช่ไหมเป็น
ครับ ครับ
โลกบัญญัติใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
ใช่ไหมคะเป็นปุคละบัญญัติใช่ไหมสมมุติขึ้นมา
เป็นสมมติอ่าใช่ใช่ครับ
ว่าเป็นบุคคล จริงๆถามว่ามีบุคคลไหมไม่มี
ไม่มี
เอาแล้วทีนี้ที่เห็นเห็นกันนี่คืออะไรอะ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นรูปรูป
อันนี้เป็นกรรมะ
กรรมช
ใช่ไหมกรรมชรูปใช่ไหม
ครับ ครับกรรมชรูป
รูปที่เกิดจากกรรมนะเนี่ยใช่ไหม
ครับกรรมชรูป
อ่า
ประกอบด้วยอวิโภรูปเจ็ด
ถ้าหากว่าเราไปมี ถ้าหากว่าเรามี
ไปนู่น
มีวิมานอยู่ใน ปรินิมมิตวสวัตตีภูมิอย่างนี้นะสมมติเรา
โอ้สูงจังสูงจัง
เงยขึ้นไปมองเลยนะ
สูงจัง
ถ้าเรามีปรินิมมิตวสวัตตีภูมิ
ครับ
เรามีวิมานอยู่ในภูมิเนี้ย
ครับ
วิมานของเราเนี่ยคุณเอกคุณเอกจะซื้อไม้ไปเท่าไหร่
อืม
ไปทำวิมาน
ครับ
ซื้อปูนซื้ออิฐซื้อปูนไป
อืม
เอาขึ้นไปบน
ครับ
ชั้นของคุณนะ
ครับ
คุณจะซื้อไปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
เออนั่นสิมันไม่ได้ไง
ก็ซื้อเข้าวัดแทนครับจะได้รวม ซื้อเยอะแล้วนี่ซื้อซื้อจริงๆใช่แล้วทำแล้วห้องน้ำก็ทำแล้วมีแล้วมีที่ขี้แล้ว
ต้อง ต้องซื้อมาทำบุญที่วัดก่อนใช่ไหม ห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว
ใช่
แต่เสียใจด้วยนะเป็นเป็นเทวดาไม่มีห้องน้ำ
เออ ฮะ ใช่ ใช่ใช่ใช่
เป็นเทวดาไม่ได้ใช้นะ
เออใช่ครับ
เออ เห็นไหม แล้วเกิดจากอะไรล่ะ เกิดจากกรรม วิมานเกิดจากกรรม เหมือนกัน พรหมะที่ขึ้นไปอ่ะ
ครับ
ไม่ได้ซื้อหินดินอิฐทรายจากเมืองมนุษย์ไปทำซะที่ไหนล่ะ ใช่ไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นไปด้วยอำนาจของกรรม
อืม
กรรมที่ทำเอาไว้
วิบาก
ทำฌานใช่ไหม
อ๋อครับ
ทำฌาน แล้วมีอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแต่นะ อารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแต่นะ
กสิณก็ได้
อากสิณก็ได้
อ๋อครับ
อ่า มีวิมานอยู่ เป็นพรหมก็มีวิมาน อย่างเงี้ยนะ
ครับ
มีที่อยู่ สิ่งเหล่านั้นเรียกว่ากรรมปัจจยะอุตุชรูป
ครับอุตุชรูป
อืม กรรมปัจจยะอุตุชรูป
อืม
อุตุแปลว่าความเย็นความร้อนใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ก็คือธาตุไฟนะมันก็ต้องมีแหละ แต่ว่ามันก็ต้องมีดินน้ำไฟลมก็อวินิโภครูปแปดนะเนาะ
อ๋อครับ
เออ มีไหมอ่ะ
ยังก็ยังก็ยังมีอุตุ
พรหมมีอวินิโภครูปแปดไหม
มี แล้วอุตุชรูปยังมีเหรอ
รูปภูมินะ มีรูปอยู่ทั้งหมดตั้งยี่สิบสามไม่ใช่เหรอ
อืม
ขนาดอสัญยังมีสิบเจ็ดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อวินิโภครูปแปดก็มีใช่ไหม
เอาผมก็รู้แตกฉาน
<laughs> มีสินะ เอ๊ะ เราคุยเรื่องอะไรกันนะ <laughs> เออ
จุลตีจุลตี
<laughs> จะโยงให้เห็นไงว่าการที่เรานะ หมายถึงว่ามีเราไหมไม่มีจริงๆแล้วไปเป็นนามธรรม และนามธรรมเหล่านี้เขาจะมีอารมณ์ของเขาโดยเฉพาะเฉพาะนะคะ ถ้าไม่มีอารมณ์จิตเหล่านี้ก็เกิดดับเกิดดับไม่ได้ การที่จิตเกิดดับเกิดดับได้จะต้องมีอารมณ์
ครับ
อืม
นะ จริงๆค่ะ
อืม
อ่า ที่บอกงี้เพราะว่า <laughs> ยันหลักฐานจากปริเฉทที่สาม อารมณสังคหะ
ครับ
นะ แล้วโยงมาตรงนี้ อ่ะ โยงมาตรงนี้ว่าจิตเหล่านี้เป็นผู้รู้อารมณ์ หลังจากตรงนี้ที่คำว่ารับรับรับเนี่ยนะ
อารมณ์
เหล่านี้เป็นอารมณ์ เข้าใจนะคะ เหล่านี้เป็นอารมณ์ กลุ่มของจิตเหล่านี้จะต้องเกิดในวิถีจิตใช่ไหม เป็นแถวเป็นแนวใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
เออ นะ
ครับ
จิตทางเนี้ย ยี่สิบห้า หก ยี่สิบเอ็ด แปด ยี่สิบห้า หก เนี่ย
ครับครับ
รวมกันได้กี่ดวง ดวงคะเนี่ย รวมกันทั้งหมดเนี่ยได้กี่ดวงคะ
แปดสิบ
ลองรวมดูสิคะ
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้า
ได้หมดไหม
หมด
หมดใช่ไหมคะ
ครับ
จิตได้ทั้งหมดเลย พอเอาขึ้นสู่วิถีจิต จิตเหล่านี้ก็ต้องมีอารมณ์เป็นของตัวเองถูกไหมอ่ะ
ใช่ครับ
เออ อย่างเงี้ย เนาะ ทีนี้ก็โยงละ จะโยงแล้วนะ ยังไม่ไปไหนเลย วิถีนี้นะ <laughs> วิถีนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ครับ
อัฏฐะ
วิถีนี้ชื่อว่าอะไรคะ
อัฏฐคานวิถี
อัฏฐะคหะ
นะ
ณวิถี
วิถี
อัฏฐคณวิถีใช่ไหมก็ชัดเจนอยู่ตรงนี้แล้วนะ
ครับครับ อัฏฐะคหะนะ
อัฏฐคณวิถี นะ
ครับ
ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ครับ
ทีนี้จะถามว่า <laughs> อากุ นะ อากุสิบสอง
ครับ
อยู่ในจิตกลุ่มนี้นะ นี่
ยี่สิบ
ยี่สิบดวงนี่
ครับ
รับอารมณ์หกใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้เนี่ย อันเนี้ยเป็นอารมณ์อะไรฮะ
บัญญัติ
เป็นบัญญัติอารมณ์นะแต่ว่าเป็นบัญญัติก็จริง
ครับ ครับ
แต่ว่ามันมาจากรสอารมณ์นะเออ
รักษาอารมณ์
อย่าลืมนะ เป็นบัญญัติจริง แต่หนึ่งในอารมณ์หกนะคะ เป็นบัญญัตินะ หนึ่งในอารมณ์หกนะ ทีนี้สิบสองเนี่ย ถ้าบอกว่าบัญญัตินี่ บัญญัติต้อง ต้องกล่าวถึงตรงนี้ แต่ทั้งหมดไหมไม่ใช่นะ
ไม่อย่างใดอย่างหนึ่ง
เออ ใช่ไหม อัฏฐะ
บัญญัติ
เห็นไหมฮะ ทันไหมคะ ทันนะ ทันไหมคะ
ทันครับ
ทันค่ะ
เออ ชื่นใจหน่อยเถอะนะ อ่ะ <laughs> ตอนนี้อากูสิบสอง
เหมือนเหมือนเหมือนเพลงจุนตีใหม่
รับบัญญัติ
ถ้าถ้าไม่รับผิดชอบทั้งห้องเลยนะ
อากูสิบสอง รับอัฏฐะหาสีล่ะหาสีอยู่ไหนหาสีอยู่ไหน
ยี่ห้า
กลุ่มยี่สิบห้าดูไหม
ยี่สิบห้า
นี่นี่นี่
ดวงหนึ่งครับหนึ่งครับหนึ่ง
ดูเลยดูเลยหาสีเลย
ครับ
นี่หาสีตุปทะจิตหนึ่ง
รับอารมณ์
รับอารมณ์หกเหมือนกันใช่ไหมคะเนี่ย
ครับครับ
ใช่
ที่เป็นอะไรเนี่ย
กาม
กาม
กามธรรม
กามธรรม
กามธรรมมีบัญญัติไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่
มีไหมคะ
อย่างไม่มีอย่างเดียว
ไม่มี ไม่มีมันไม่มี
เออคุณ
กาม
บัญญัติ
มะลิบอก
ธรรม
บัญญัติมันอยู่นี่
ชัดเจนขนาดเนี้ยชัดเจนมากๆเลยเนี่ย ไม่รู้จะชัดยังไงแล้วนะ นะ หาสีเขารับ กามธรรม จิตเจตสิกรูป
ครับอย่างเดียว
เป็นบัญญัติหรือมาเป็นบัญญัติหรือปรมัตถ์
ปรมัตถ์
เป็นบัญญัติหรือปรมัตถ์
บัญญัติมันอยู่ตรงนี้ มันเป็นปรมัตถ์
เป็นปรมัตถ์ใช่ไหม เป็นปรมัตถ์นะ ดูให้ดีนะ เหล่านี้เป็นปรมัตถ์อารมณ์ มาตรงนี้ วิธีนี้ หะสิ รับอันนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะอะไรคะ คุณมะลิ
เพราะหสิรับกรรมธรรมอย่าง
เพราะหาสิ่งไม่เป็น
มันนั่นน่ะสิ
เดียว
เพราะหะสิรับอะไร
กรรมธรรมอย่าง
ปร
อย่าง
เดียว
รู้ว่าเป็นกามธรรม แต่เขาเป็นรับ
ปร
ไป
ปร
อ๋อ
ปรมัตถ์อารมณ์
ปรมัตถ์อารมณ์
อย่างเดียวใช่ไหม
อ๋อใช่
เพราะนั้นหาสีตรงนี้เกิดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไปรับ
ไม่ได้ก็ฆ่าสิคะ
ไปรับไปรับบัญญัติ
ฆ่า
บาปแล้วอาจารย์
บาปเหรอ จะฆ่าหาสีแล้วนะ บาปเหรอ กว่าจะได้ นะ ดึงสักไกลเลย
ครับ ฮะ
ใช่ไหม
บีสาม
ไกลมากครับ
ไกล จบปสามมาแล้วเนี่ย ตอนนี้ขึ้นปสี่กันแล้ว มปุแปด
ไป
นู่น ไปดูนู่น มปุแปดอยู่ในจิตกลุ่มไหนได้บ้าง หืม
เก้าศูนย์
มปุแปด อยู่ในกลุ่มกี่ดวง จิตกี่ดวง
ยี่สิบห้าดวง
จิตห้าดวงกับจิต จิตห้าดวงกลุ่มเดียวใช่ไหม?